สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold วันนี้ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่lottovip ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสูตรวิ่งรูด สิบเก้า ประตูนะคะ ก็คือ สิบเก้า ประตูบนล่างนั่นเองเนาะหรือว่าใครจะวิ่งบนวิ่งล่าง อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะวิ่งบนรูดล่าง สิบเก้า ประตู อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่เทคนิคการเล่นของแต่ละคนนะคะ ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ สิบเอ็ด เนาะจนถึงรอบที่ สิบเก้า นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ มาดูตัวอย่างสูตรนี้กันค่ะ วิธีคำนวณนะคะ เราจะเอาหลักร้อยบวกสิบล่างนะคะ ได้เด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองนะคะนำไปวิ่งหรือว่ารูด สิบเก้า ประตูในรอบถัดไปนั่นเองเนาะมาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ผลของรอบที่ สิบเอ็ด ออก เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง นะคะ เราจะเอาหลักร้อยก็คือ เก้า นะคะ บวก สิบ ล่างก็คือ ห้า นะคะ ได้เท่ากับ สิบสี่ เนาะเอา สี่ ตัวท้ายเป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะคะ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็น ห้า นะคะ ก็จะเป็นเด่นตัวที่สองเนาะนำไปวิ่งหรือว่ารูด สิบเก้า ประตูบนล่างนั่นเองนะคะ ผลของรอบที่ สิบสองเอ่อออก สอง แปด ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ ก็คือ สี่ มาเนาะคำนวณต่อรอบที่ สิบสอง ค่ะ หลักร้อยก็คือ สอง บวก สิบ ล่างนะคะ ก็คือ เก้า ได้เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ เอา หนึ่ง ตัวท้ายเนาะ แล้วก็บวกเพิ่มอีก หนึ่ง นะคะ เป็น สอง ผลของรอบที่ สิบสาม ออก หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ก็คือ หนึ่ง มาเนาะคำนวณต่อรอบที่ สิบสาม ค่ะ หลักร้อยก็คือ หก บวก สิบ ล่างก็คือ เก้า นะคะ ได้เท่ากับ สิบห้า เนาะ เอา ห้า ตัวท้ายบวกเพิ่มอีก หนึ่ง นะคะ เป็น หก ผลของรอบที่ สิบสี่ นะคะ ออก เจ็ด หก เก้า เจ็ด สอง นะคะ ก็คือ หก มาเนาะคำนวณต่อรอบที่ สิบสี่ ค่ะ หลักร้อยก็คือ เจ็ด บวก สิบ ล่างนะคะ ก็คือ เจ็ด ได้เท่ากับ สิบสี่ บวกเพิ่มอีก หนึ่ง นะคะ เป็น ห้า ผลของรอบที่ สิบห้า ออก เจ็ด สี่ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ก็คือ สี่ มาเนาะคำนวณต่อรอบที่ สิบห้า ค่ะ หลักร้อยก็คือ เจ็ด บวก สิบ ล่างก็คือ เก้า นะคะ ได้เท่ากับ สิบหก เอา หก ตัวท้าย บวกเพิ่มอีก หนึ่ง นะคะ เป็น เจ็ด ผลของรอบที่ สิบหก ออก เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด นะคะ ก็คือ เจ็ด มาเนาะ คำนวณต่อรอบที่สิบหกค่ะ หลักร้อยก็คือเก้า บวกสิบล่างก็คือสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบสามบวกเพิ่มอีกหนึ่งเนาะเป็นสี่ ผลของรอบที่สิบเจ็ดนะคะ ออกศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สามนะคะ ก็คือสามมาเนาะ อันนี้เราจะได้เด้งเลยนะคะ คำนวณต่อรอบที่สิบเจ็ดค่ะ หลักร้อยก็คือศูนย์บวกสิบล่างก็คือศูนย์นะคะ ได้เท่ากับศูนย์นับเพิ่มอีกหนึ่งก็คือหนึ่งนะ ผลของรอบที่สิบแปดออกห้า สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ก็คือศูนย์มาเนาะ คำนวณต่อรอบที่สิบแปดค่ะ หลักร้อยก็คือห้า บวกสิบล่างก็คือเจ็ด ได้เท่ากับสิบสองนับเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสามนะคะ ผลของรอบที่สิบเก้าออกสาม แปด สอง หนึ่ง ศูนย์เนาะ ก็คือสองมานะคะ แล้วก็สามมาหลักร้อย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสูตร สิบเก้า ประตูนะคะ อันนี้ก็สำหรับ สิบเก้า ประตูเนาะ แอดมองว่ามันจะไม่ค่อยได้กำไรสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยเด้งเนาะ ถ้าเกิดว่าเด้งเราก็จะพอได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเลขมันมาตัวเดียวแบบนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามันหลุดมันก็จะไม่ค่อยคุ้มนะคะสำหรับแอดเนาะ แอดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะสำหรับ สิบเก้า ประตูเนาะ แอดก็จะชอบปักมากกว่านะคะ แต่ว่าก็อยากจะ นำเสนอสูตรให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองคิดเป็นนะคะ ก็ลองดูเนาะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็เน้นที่สูตรเนาะ จริงๆแล้วเราสามารถนำไปเล่นพิกัดบนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องลองสังเกตดูเนาะว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับสูตรนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ ก็ลองนำไปคิดตามกันดูนะคะ ฝากสูตรไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ